น้องนี่สตอสดๆจากต้นอีหลีได้นี่พูดอ่ะย่อยยางๆพูดอ่ะระเบิงอุ้ยพี่น่า พูดน่ะแต่ว่าอันที่เราตัดนี่คือมันแก่แล้วเบิ้งบักมี่บักขนุนอันนี้สุกยังเนี่ย
สุกแล้วจ้า
สุกพร้อมเด้อพี่น้องเบิ้ง
สุกแล้วก็มี
ป๊าด
อันนี้พันพันดีเลยจ้ะ
เออแต่ว่าเนี่ยนี่แหละพี่น้องบ้าน ทรัพย์มงคล จังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตสดๆจากต้นนี่อยู่สวนแล้วเด้อพี่น้องนี่เราก็ตัดขายอยู่หน้าสวนนี่ว่าสิท้ายหลายรอบแล้วแต่ว่ามือนี่ดีที่ว่าเห็นเราเบิ้งนี่กำลังออกดอกโอ้โหพี่น้องนี่ใจเบิ้งเด้อ เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องอยู่ทรัพย์มงคลเด้อพี่น้องเด้อทรัพย์มงคลเพิ่งเราก็สะอ่อนแล้วกันจอดท้ายคือกัน เบิ้งย่อยย้ำยางนะพี่น้อง เบิ้งนี่ พูนะ ลากดินอยู่พูนะสตอจังหวัดชัยภูมิพี่น้องอันนี้มันอ่อนเด้อแต่ว่าที่เราตัดวางขายคือมันแก่แล้วพี่น้องอยากให้เห็นอยากให้เห็นบ่แม่นหยังดอกนี่อยากสว่าอันจังหวัดข่อยชัยภูมิอีสานนี่บ่มีเด้อเบิ่งเอาเด้ออันนี้คือตอนเขาเป็นช่อดอกนี่พี่น้องเทิงดอกเทิงพวงได้ลากดินอยู่เนี่ย พูดนะ อันนี้ก็กำลังติดโอ้โหมีหลายรุ่นมากพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งพูดนะเนี่ยพูดนะ อ่ะมีหลายรุ่นหลายฝักเด้อพูดนะ พูดนะ โอ้โห พี่น้อง อันนี้อยู่ติดถนนเข้าไปกรมอุทยานเด้อพี่น้องนี่ให้ดูเลยเนี่ยเห็นบ่ สะอ่อนน่ะพอดีเราเห็นเราอันมาวางอันเรามานี่น้ำพี่น้องมาตัดขายโอ้ยพูดอะเพิ่นอันผ่านไปผ่านมาเพิ่นกับสะอ่อนกันนะไอ้เพิ่นมาเที่ยวเห็นบ่พี่น้อง นี่พูดอะพูดอะ โอ้ยสะอ่อนเด้ พูดอะ เพิ่นเพิ่นก็จอดท้ายคือกันเพิ่นสะอ่อนคือข่อยแล้วพี่น้อง นี่บ่แม่นแต่แค่นี้ได้เข้าไปในสวนอีกแต่ว่านี่ท้ายอยู่หน้าถนนหน้าทางนี่พี่น้องทางเข้าไปเที่ยวกรมอุทยานนี่เห็นบ่ โอ้ยลากดินอยู่ได้พี่น้องเบิ่งพูดนะ มันต้นใหญ่พร้อมพูดนะ อันนี้ต้นต้นเพิ่นเด้อพี่น้องพูดนะป๊อด มึง พูดนะ ต้นเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพูดนะบ่แม่นสะอ่อนอย่างนี้พี่ลากดินลากอีหลีเด้อพี่น้องนะจุดินเลยพูดนะ มึงอันนี้ช่อดอกเด้อนี่พี่น้อง อ๋อ โพดโพ บ่แม่นบักโมบักพร้าวเด้บักสตอเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพุ่น จังหวัดชัยภูมิบ้านทรัพย์มงคลเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเทพสถิตทางเข้าไปกรมอุทยานไทรทองเส้นทางอ่าทรัพย์มงคลนี่พี่น้องเบิ่งสตอโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย สะอ่อนเด้อพี่น้อง อืม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ให้เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
อื่นกับสิบ่เขามาเที่ยวอีก
มาข่อยไปไล่สดข่อยจึงเฝ้าไปตัดอัพโหลดคลิปแล้วนี่
บ้านแหล่หลายหลาย
อืม
เอามาขายอยู่เด้อ
ฮะ
บ้านแหลอ่อนซอน
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อันเบิ่งแล้วมีหลายต้นเดี๋ยวบ่แม่นว่าแค่นี้ที่ว่าสะอ่อนนั่นเพิ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง
เป็นค่ะโอ้ทางนั้นเขาก็ปลูกหลาย
อืม
ปลูกผลไม้หลาย